พวกมันฆ่าราษฎรของข้า นี่หนำซ้ำมันยังหยามน้ำหน้าข้า
ด้วยท่านไม่ให้เราไปจัดการให้เด็ดขาด ปล่อยให้พวกมันกำเริบจนถึงวันนี้ จะปล่อยให้มันเหยียบจันทบูรณ์ก่อนหรือ
พวกมันซ่องสุมผู้กล้าฝีมือฉกาจจากทั่วสารทิศ
น้องเราท่านคิดว่าพวกมันจะยอมเจรจาหรือไม่
เพรานี้กระผมต้องการชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากพระยากำแพงเพชร
ศีรษะของพระภิกษุที่ถูกส่งไปเป็นทูตถูกเสียบไว้ข้างกำแพงเมืองขอรับ
เห็นชัดถึงเพียงนี้ใหญ่ต้องเจรจา นี่เป็นคำตอบของพวกมัน
ทีนี้ถึงเวลาจัดการพวกมันแล้ว เร่งกระพือข่าวให้ชาวจันทบูรณ์เกลียดชังพวกมัน
ขุนรามออกปล้นฆ่าชาวบ้านไปทั่ว หมายป้ายความผิดให้ท่าน ทุกครั้งที่เราตามไปช่วยก็มิทันการ
ต่อให้มิทัน แต่หากรู้ว่ามีผู้เดือดร้อน เราก็จักต้องไปช่วย
แม้รู้ว่าเป็นกับดักกระนั้นหรือ